สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกคนทุกคนด้วยครับเด้อครับ วันนี้ก็มาพอกันอีกคือเก่าเลยครับวันนี้พวกก็ได้ไล่มาฝากครับผม ไล่ไล่ขึ้นหัวของลำเพลินเก่าเลยครับเด้อครับผมนี่ครับนี่แหละครับผม ไล่ขึ้นหัวลำเพลินครับไล่เอาไว้เป็นสำหรับเป็นไล่ไล่ลำเพลินไล่แห่กันนะครับเนาะถือเขาเล่าหินๆกันอยู่นะครับเนาะครับผม เข้ามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับยับมากไกลๆกันครับกล่องครับผม ยับใหม่จักน้อยนะครับเนาะ อยู่ตามสวนครับมื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าเลยครับเด้อมื้อนี้ครับ มาสวนคือเก่าครับสวัสดีครับนี่ครับผม ครับผมก็เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับผม อ่าไล่ขึ้นหัวลำเพลินครับนี่ครับก็บ่หลายตัวครับมีลามีครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับเนาะ ครับเริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเนาะมีลามี ก่อนอื่นก็ตั้งเป็น อ่า A minor ที่เก่าครับคีย์ A minor มีลามีมีลามีนะครับเนาะ เป็นบ่ครับไก่เล็กน้อยนะครับ ย้ำอีกเล็กน้อยครับอ่าพอได้เนาะ ผม มีลามีครับถ้าเราเติมต้นตัวเลยมีลามี เริ่มต้นจากมีนะครับมีซอนนะครับ มีซอนลาซอนโด เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี ซอนลาทีโดเรมีโด เรมีซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟามี นะครับ ซอนลาทีโดเรมีมีซอน มีเร โดมี เรโด มีลาทีโด มีลาทีโดเรมีเรโดทีลา ซอน ลาโดมีเรโดทีมี เอาใหม่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับผมตัวที่ว่าฟาซอนเนี่ยครับฟาซอนฟาซอนนั่นสินะครับเนาะ ฟาซอน แบบว่าฟา ครับ สินะครับเด้อ ครับเอาเริ่มต้นกันไหมนะครับเนาะแถวแรกก่อนนะครับเนาะแถวแรกก่อนครับ แถวที่สองมาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวฟา ฟาซอนมีตัวนี้นะครับเริ่มต้นกันไหมครับแต่ซ่าครับผม มีซอนลาซอนโด เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี ซอนลาทีโดเรมี โดเรมีซอน ฟา ซอนลาทีลาซอนฟา มีฟามีอย่างนี้นะฟามี ฟาฟา ฟาฟาแบบว่าเบฟา มันฟา ฟาซอนมีฟา สินะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ต่อเลยครับ โดโดเรมีซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีแบบประมาณนี้ครับเด้อบัดก็แบบ ซอนลาทีโดเรมีมีซอน มีเรโดมีเรโด มีลาทีโด มีลาทีโดเร มีเรโดทีลา ซอน ลาโดมีเรโดทีมีประมาณนี้ครับ เอาอีกรอบนึงครับเริ่มต้นอีกรอบนึงนะครับเราสานนะครับเนาะ มีซอนลาซอนโด เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี นี่ครับ ซอนลาทีโดเรมี เด โดเร มีซอน ฟาซอนลาทีทีฟา ฟาฟาฟาซอนลาทีลาซอนฟามี นี่ครับประมาณนี้ครับ ซอนลาทีโดเรมีมีซอน มีเร โดมี เรโด มีลาทีโด มีลาทีโดเรมีเรโดทีลา ซอน ลาโดมีเรโดทีมี นี่ครับประมาณนี้ครับ เอาอีกรอบนึงนะครับเนาะอีกรอบนึงครับผม มีซอนลาซอนโด เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี ซอนลาทีโดเรมีโดเรมีซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟามี ซอนลาทีโดเรมีมีซอนมีเรโดมี เรโด มีลาทีโด มีลาทีโดเรมีเรโดทีลา ซอน ลาโดมีเรโดทีลา ครับประมาณนี้ครับ ครับอีกรอบนึงนะครับเนาะอีกรอบนึงนะครับเนาะ ไปปากกาครับเอาดิครับผมนี่ครับเด้อครับนี่นะ เห็นแล้วครับปากกาเห็นแล้ว <laughs> ปากกามันหายครับนี่นะครับผมนี่ครับจากสารครับเนาะพอเห็นบ่ครับผมนี่นะครับ มีซอนลาซอนโดนี่ครับ เอาไหมครับมีซอนลาซอนโด เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี นะครับครับ ซอนลาทีโดเรมี โดเรมีซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีฟาซอนมีฟามีแบบว่า แบบว่าเกี่ยวครับ ดีดดีดดีดฟากับ ลงซอนกับปล่อยเป็นมีนะครับประมาณนะครับเนาะ ซอนลาทีโดเรมีครับ มีซอนมีเรโดมีเรโด นี่ครับ มีลาทีโด มีลาทีโดเรมีเรโดทีลา ซอนลาโดมีเรโดทีมี ประมาณนี้นะครับเนาะ อีกครับรอบหนึ่งครับเนาะ เห็นเห็นอยู่นะครับเนาะ มีซอนลาซอนโด นี่ครับ เรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมี ซอนลาทีโดเรมีนี่ครับ โดเรมีซอน ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีฟาซอนมีครับนี่นะครับเด้อครับ ซอนลาทีโดเรมี มีซอนมีเร โดมีมีซอนมีเรโดมีเรโด มีลาทีโด มีลาทีโดเรมีเรโดทีลา ซอนลาโดมีเรโดทีลาบาสุดท้ายจะจะเอาสองสองรอบกันนะครับซอนลาโดมีเรโดทีลากับจบแค่นี้ครับก็ใส่เป็น เป็นลำเพลินต่อไปเลยก็ได้ครับจังซี่นะครับเนาะ ครับผม เราใส่ดนตรีจักรอบนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ก็มีซ้ำเนี่ยเด้อครับเด้อครับผม อ่า นี่ครับก็ตามโน้ตนะครับ ผมจะมี โน้ตไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับเด้อลองเบิ่งนะครับเด้อครับนี่ครับก็มีมีซอนลาเนี่ยครับก็มีแค่นี้นะครับผม ลองไปฝึกไปหัดกันเบิ่งนะครับเด้อพี่ๆน้องๆทุกคนสำหรับมือใหม่มือเก่านี่ครับเอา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 ไว้เล่นสำหรับเป็นลายแห่เป็นลายลำเพลินกำลังฮิตกันเนาะครับเนาะลองไปฝึกไปหัดเบิ่งเนาะครับเนาะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเด้อถ้ามี ถ้ามีอีกเทื่อหน้าก็จะมาพ้อมาเจอกันอีกคือเก่านะครับเนาะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดในคลิปต่อไปนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ